ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Zenzozay Construction House จำกัด ได้ส่งมอบบ้านให้แก่ลูกค้ากว่า สิบ หลังเลยทีเดียว และยังมีดาราดังมากมายที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับ Zenzozay Construction ไม่ว่าจะเป็นบอนนี่บีหรือไมเคิลเมเยอร์ แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะรับความสุขจากเราแล้วหรือยัง <coughs> สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ ผม Zenzozay แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม House Flipper หรือว่าบ้านตีนเป็ดอีกแล้วเช่นเคยนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาทำบ้านลูกค้ากัน เหลืออยู่ไม่กี่หลังและความฝันใกล้เป็นจริง เราก็จะน็อกเกมนี้แล้วนะฮะ คือแบบไม่มีติ่งอะไรให้ทำอีกแล้วนะ ก็ถ้าอยากจะดูต่อต้องไปรอ ดี แอล ซี Garden ออกเลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็มีบ้านลูกค้าเหลือทั้งหมด สาม หลัง เดี๋ยวเรามาจัดสักสองหลังเหมือนเดิมแล้วกันตามสูตร แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบ้านสองหลังมันทำไม่นานมากก็อาจจะทำให้มันครบไปทั้งหมดเลยสามหลัง อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกัน มาดูบ้านหลังแรกซิเขาว่ายังไงบ้าง ก็หัวข้อเขาบอกว่าจะให้เพ้นสีบ้านของเขาอะนะ จากทีมสตาร์ สวัสดี ผมซื้อบ้านหลังนี้พร้อมกับภรรยาของผม ผมคิดว่ามันจะช้าเกินไปนะ ถ้าจะทำบ้านหลังนี้ให้มันเสร็จ ผมคิดว่าผมอยากจะให้คุณเพ้นสีผนังในบ้านนี้ เนื่องจากเรามาพิจารณากันดูแล้วนะ เราคิดว่าสีขาวมันจะเป็นสีที่น่าเบื่อเกินไป ยังไงก็ช่วยติดตั้งของให้ผมด้วยสักสองอย่างนะ อย่างแอร์หรือว่าเครื่องทำความร้อน ผมหวังว่านี่มันจะใช้เวลาไม่มากอะนะ เพราะพวกเราจำเป็นต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เร็วๆนี้ ฝากความหวังเอาไว้กับคุณแล้วกันนะ จากทีมดึงดาวทีมสตาร์ เฮ้ ไป เข้าไปช่วยตาทีม paint สีบ้านกันดีกว่า โอ้โห บ้านแบบนี้ pattern อย่างนี้ต้นไม้อย่างนี้นี่มันเหมือนบ้านเราชัดๆเลยนะ โอ้ทุบกำแพงทุบผนังหน่อยนี่แบบใช่เลยอะ pattern บ้านเราเลยอะอย่างนี้ อ่า ฝั่งนี้เป็นห้องครัว แต่เขาแต่งไม่เหมือนเราหรอก มีบาร์ด้วยน่านั่งมาก อันนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว radiator ทำไมมันยาวจังวะ เฮ้ยเป็นตัวเดียวด้วยนะ นึกว่าจะเป็นสองตัวต่อกัน เพิ่งรู้ว่ามีอย่างนี้ด้วย อ่ะโอเคมาเพิ่มแอร์ก่อน เขาบอกให้ติดตั้งพวกอุปกรณ์ที่หายไปก็มีแอร์ตรงนี้จัดไป งานเดินสายไฟต้องมาชเวฟ เจาะก่อนเจาะ เจาะผนัง เจาะเข้าไป แอร์เดิมมันหายไปได้ไงวะ ในเมื่อมันไม่มีรูเจาะ สีในห้องนี้เขา request มาเป็นสีโกโก้กับสีทรายนะทรายแอลมอนด์มาจัดมาก่อนทรายแอลมอนด์ sand almond กับอีกสีหนึ่งเป็นสีโกโก้ search เลยง่ายดีชแวบเรียบร้อย โอ้โห สีเหลืองกับสีน้ำตาลนะ เท่าที่เราเห็นตอนนี้ เริ่มละเลงแล้วฮะ เอาเหลืองมาทาห้องครัว แล้วก็เอาสีน้ำตาลไปทาห้องนั่งเล่น จัดไป มาสีน้ำตาล เหลือช่องสุดท้าย ขอบหน้าต่างด้วย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ หายไปไหนอีกช่องหนึ่งอ๋อ ตรงนี้ โอเค ครบละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สีน้ำตาลกับสีเหลืองออกมาเป็นบานาน่าช็อกโกแลตเลยทีเดียว เห็นแล้วสีมันน่ากินเหลือเกิน อ่า ถูกระจกด้วย ถูกระจก เอ้ย ค้างเหรอ อ๋อ ไม่ค้าง แต่มันแปลกๆ เสียงนี่ออกมาอย่างกับเสียงเครื่องดูดฝุ่นเลยนะ เวลาเช็ดกระจกนี้ ถ้าเป็น patch เก่านี่รู้สึกว่าเสียงมันจะดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะ อันชอบแบบแบบนั้นมากกว่า มันได้ feeling กว่า เออ เรียบร้อย สองบานก็เช็ดเสร็จ ฝั่งนู้นอีก โอ้โห บ้านนี้นี่ต้องเช็ดกระจกทุกบานเลยนะ ถูกทิ้งไว้นานนะครับ แวบเขาให้ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ดูสวยงามน่าอยู่อยู่เหมือนกัน อ่ะ ขายทั้งสีไม่ได้ก็จับวางมันไว้อย่างนี้แล้วกัน มา อันนี้ด้วย เดี๋ยว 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 ทำไมมัน มันลอยอย่างนี้ล่ะ สงสัยจะเป็นสียี่ห้อใหม่นะ สียี่ห้อโยคีลอยได้ด้วย สุดยอดไปเลย อ่ะ ลงมาข้างล่างดีกว่า มันน่าเกลียดลอย ห้องแรกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปทำห้องอื่นต่อ ดูซิว่ามีห้องไหนที่เขา request อะไรมาอีกบ้าง ไม่น่าจะให้มาทาสีแค่ห้องเดียวนะ นี่ไง นี่ไง มี quest เช็ดกระจก paint สี แล้วก็ติดตั้ง เริ่มจาก paint สีก่อนเลย เป็นสี Bright Peach นี่จัดให้ครับพี่น้อง ดูเป็นโทนเนื้อ โทนสีเนื้อ แล้วก็โทนสีส้มๆมานะ ดูแบบผู้ดีผู้ดีหรูๆ สีนวลสีนวลประมาณนั้น สำหรับห้องนี้ก็มีแอร์ด้วยนะที่ต้องติดตั้งอีกแล้ว นี่ เจาะกำแพงเข้าไป ปกติที่จะให้ติดตั้งนี่ส่วนมากก็จะเป็นแค่แอร์กับไอ้เจ้าตัวทำความร้อน radiator นะ รับได้ทุกสถานการณ์ทั้งร้อนและหนาว มาถูกระจกต่อ แวบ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  อันนี้ถูเร็วมากไม่ได้นะ ถูเร็วแล้วมันจะกลายเป็นคลื่น อ่า มันต้องปานีตขึ้นนิดนึง หลังจาก patch ใหม่อัปเดต ห้องทางเดินยาว นี่ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรบ้าง ถูกระจกอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวก็เสร็จ แวบ แค่นี้ก็เอาอ่ะ เออ แค่ให้มาถูกระจกอย่างเดียวนะห้องนี้ ไปดูห้องอื่นต่อ นี่ห้องนี้เป็นห้องนอน ให้ถูกระจกแล้วก็ใช้สีเพ้นท์เป็นสีลามนะ อ่า เริ่มจากถูกระจกก่อนละกัน ค่อยๆค่อยๆถูจนเบื่อแล้วเนี่ยไม่รู้จะถูเป็นท่าไหนแล้วเนี่ย อ่ะฝั่งนี้ด้วย ใครมีไอเดียอยากให้ถูกระจกเป็นรูปแบบไหนก็บอกได้แล้วกันนะช่วยเสนอไอเดียได้นะ แล้วก็สีเขียวมะนาว มาเราจะมาเริ่มเพ้นสีกัน บ้านหลังนี้นี่น่าจะเป็นบ้านที่เป็นภารกิจแรกๆเลยอะแต่ว่าเราไม่ได้มาทำแค่นั้นเอง เพราะว่าดูแล้วตัวบ้านไม่มีอะไรยากเย็นมากเลยก็เช็ดกระจกกับเพ้นสีแค่นั้นจบเลย อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรละ อ๋อมีติดตั้งอีกอย่างหนึ่งเท่ากับว่าบ้านหลังนี้เราใช้เครื่องมือแค่สามอย่างนะมีใช้มือใช้ ที่ทาสีแล้วก็ใช้ตัวทำความสะอาดแค่นั้นเอง มันยังไม่มีเครื่องมือที่เอาไว้สำหรับขายแล้วก็เครื่องมือที่เป็นค้อนเอาไว้สำหรับทุบ นี่เห็นไหมมีแค่สามเมนูเอง ย้ายนี่ออกก่อน มันทาสียาก อ่ามาไว้มุมนี้เลยเองอะ แวบทาเข้าไป ถ้าเป็นบ้านหลังๆนี่แบบโอ้โหต้องครบทุกอย่างนะอุปกรณ์ ได้ใช้ทุกอย่างด้วยมีทุบบ้านทุบกำแพงทาสี คือครบทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะครบวงจรเลย เอาละตอนนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยห้องเขียว ค่อยวนกลับไปดูอีกรอบดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเป็นสีเหลืองแสดงว่าบ้านนี้นี่ค่อนข้างจะวัยรุ่นนิดนึง อ่าติดเข้าไปก่อนเลยเครื่องทำความร้อนแบบติดผนังนะ มันติดยากจริงอะไรเล็กๆต้องมานั่งหมุนๆขันๆ แล้วก็ด้านล่าง หมุนก๊อก แวบเขาให้เสร็จแล้ว ครบโอ้โหห้องนี้ทำอย่างเดียวเอง อ่ะห้องนี้ ก็เหมือนเหมือนเดิมถูกระจกเพ้นสีแล้วก็ติดตั้งแค่นั้นเอง เรียกได้ว่าห้องละนิดละหน่อยงานไม่หนักมากเอาแบบสบายๆกันเองกันเอง เออถูกระจกโอ้โหกระจกนี้ขุ่นมัวกับชาวบ้านก็เลย เรียบร้อย เอาสีชมพูละจ้าจัดให้สีชมพู สแวบ สีสดชื่นมาก แล้วก็ติดตั้ง radiator เป็นตัวสุดท้าย มา เฮ้ยลงสิ ทำไมค้างฮัลโหลเออลงละ เหมือนบางทีมันก็บักบักนะ patch ล่าสุดเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบุญไม่ค่อยจะลง เรียบร้อย ครบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราพาทัวร์บ้านอีกรอบหนึ่งแล้วกันก่อนที่จะปิด quest นี้นะ ปลั๊กไฟมันอยู่ไหนวะ สวิตช์ไฟอ๋ออยู่ตรงนี้ หาตั้งนาน โอเคห้องสีชมพู สวยงาม ห้องนี้เป็นห้องน้ำโทนสีเหลืองๆส้มๆ ก็ดูสดชื่นไปอีกแบบนึง ส่วนห้องนี้สีเขียว เขียวลาม เขียวมะนาว ก็ใช้ได้ มาห้องนี้ อันนี้เป็นห้องนอนแบบสีอ่อนๆ สีเหลืองๆอ่อนๆ นี่ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง สุดท้ายห้องที่ใหญ่ที่สุด คือห้องนั่งเล่น กับห้องครัวรวมกัน เป็นโซนพื้นที่กว้างนะ ขอเปิดไฟก่อนที โอ้โห มันตัดสวยเว้ยเฮ้ย สีน้ำตาลกับสีเหลืองนี่เข้าท่าเลยเนี่ย สีดูมันน่ากินจริงๆ เห็นแล้วหิวเครปเลยนะ ช็อกโกแลตบานาน่า โอ้ สุดยอดเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะคืนบ้านหลังนี้ให้ลูกค้าละ ไป ไปบ้านหลังต่อไป ได้ตังค์ทั้งหมด เจ็ดพัน เอง น้อยนิด กระจิตลิด มาบ้านหลังที่สอง หลังนี้เขาบอกว่าเขาต้องการห้องซาวน่าแล้วก็บ้านเขาที่ทำใหม่หมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ภายในจะออกมาสวยหรูขนาดไหนนะ ต้องมาชมกัน โอ้โห ใบ quest งานนี่โคตรเยอะ ทำหลายอย่างมากนะ มาดูห้องแรก โอ้โห เดี๋ยว นี่คือแบบบ้านเดิมๆไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรมาเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้แม่จอร์ดนี่มันบ้านหลังใหม่เลยชัดๆ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ มีเตาผิงไฟกับราเดียเตอร์แค่นี้จริงๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งหลังก็ไม่ไหวนะ ทำกันเหนื่อยตายพอดี สีผนังบ้านยังไม่ได้ทาเลยเนี่ย เอาเอาสีขาวใช่ไหม ได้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  อ่ะ จัดไป เอาไปสามถังเลย อ่ะ มา แล้วก็ละเลงทีเดียว ใช้เยอะแน่นอนเนี่ย ใช้จนคุ้มอ่ะ โอ้โห กว่าจะทารอบบ้านครบ สุดยอดไปเลย มันเยอะนะเนี่ย ตายแล้ว บ้านหลังขนาดนี้ สามชั่วโมงจะเสร็จไหมเนี่ย อ่ะ มาละหนึ่งห้อง ตอนนี้ได้เฉพาะสีอย่างเดียวไปก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวขอย้ายไปเก็บที่อื่น คงยังไม่ขายทิ้ง เพราะว่ามันน่าจะต้องได้ใช้อีกแหละ ดูทรงแล้ว มันเป็นสีมาตรฐานนะ แล้วก็ดูแล้วทางบ้านน่าจะยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะ พื้นไม้ เป็นไม้สีอ่อนๆ อืม เขาบอกว่าต้องการพื้นไม้กับพื้นกระเบื้อง โอเค พื้นกระเบื้องต้องเป็นพื้นห้องครัว ห้องครัวไปมุมนู้น ส่วนพื้นไม้เอาไว้แถวนี้ละกัน เป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก จัดไปจ้ะ กระเบื้องเซรามิก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตกแต่งวางเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ทำห้องนี้กันแล้วนะ ให้มันเป็นห้องที่สามารถอยู่อาศัยได้จริงๆนะ เราต้องทำตามใบงานที่เขากำหนดมาให้นะ อันนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านของเราเองที่เราซื้อมาแล้วจะเอามาแต่งตามใจชอบแล้วก็เอาไปขาย อ่ะ เอาเป็นไฟแบบสีขาวเหมือนเดิมนั่นแหละ ชอบนะไฟนี้มันดูเข้ากับห้องครัวมากเลย เออติดตรงนี้ด้วย มุมนี้นี่จะเป็นมุมนั่งเล่น หน้าเตาผิงไฟ แล้วก็จัดเก้าอี้โซฟา โซฟาเอลที่เขา request มา นี่ จัดให้เป็นสีอ่อนๆ รู้สึกว่าทีมเขาจะเน้นสีอ่อน เราก็เลยจัดให้เขาเป็นสีอ่อนไว้นะ เอาไปอีกตัวด้วย อันนี้นั่งเดี่ยว ไว้ตรงนี้จะได้จิบบรรยากาศผิงไฟย่างมาร์ชเมลโล่กันไปนะ เอ่อ ทีวี ทีวี stand ที่วางทีวี จะวางตรงนี้มันก็ไม่ work เอาละฮะงานนี้ เอาไงดีล่ะทีนี้ ไม่คิดว่ามันจะมี quest ให้วางทีวี ตอนแรกไอ้เราก็นึกว่าจะให้นั่งผิงไฟเฉยๆ ก็โถเอ้ย อ่าๆไว้ตรงนี้ก็ได้ แวบ เพราะฉะนั้นมุมโซฟาก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมด อ่ะ ย้ายอีกทีนึง แล้วค่อยติดตั้งทีวีเพิ่มเข้าไป ตรงชั้นวาง ชึบ เรียบร้อย อ่ะ มีตู้เก็บของด้วย เป็นตู้สีอะไรดี สีไม้ๆแล้วกัน บ้านนี้จะเน้นโทนประมาณไม้ๆแล้วก็ขาวๆนะ เป็นโทนสว่างล้วนๆเลย มา มากันที่มุมห้องครัวต่อ เราจะติดเคาน์เตอร์เข้าไปนะ แล้วก็ sink อันนี้เคาน์เตอร์มีแต่เคาน์เตอร์อย่างเดียวนะครับ ไม่มี half light นะครับ เฮ้ นั่นมันเคาน์เตอร์สไตล์ แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหาร โต๊ะรับประทานนะ เราไม่ได้รับประทาน จะบ้าเหรอ แล้วจะซื้อมาทำไมล่ะปะโถ เอ้า ตู้เย็น จัดไป request มาด้วยนะว่าต้องเป็นตู้เย็นประเภทนี้ แต่เรื่องสีนี่ให้เราไปเลือกเอาเอง อยากได้สีแบบไหนก็จัดไป เอาสีแดงละกัน แล้วก็ตามมาด้วยเตาแก๊ส เตาแก๊สใช้แบบสองหัว แล้วก็เป็นตัวแบบธรรมดา อ่ะ ปล่องดูดอากาศด้วยเผื่อไว้ย่างกงย่างไก่ แล้วก็ตามมาด้วยเก้าอี้เอาไว้รับประทานอาหารนะ เก้าอี้ เออ สี สีนี้แล้วกัน ให้มันเข้ากับสีโต๊ะหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็น too many สั่งทีเดียวหลายๆตัว จะได้ไม่ต้องมานั่งจิ้มทีละตัว นี่มันง่ายกว่าเยอะ ชแวบเข้าไป สี่ตัว ตามที่ request มา ถังขยะก็จำเป็น อ่า จัดไปถังขยะ ชึบ ตั้งไว้ข้างๆ ตู้เย็น ของสุดท้ายในห้องนี้ก็คือพรม สีเหลือง เป็นสีเดียวกับพื้นไม้เลยเนี่ย โอ้โห กลืนกันสนิทเลย อ่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งห้อง เดี๋ยวเราไปทำห้องอื่นกันต่อ เปิดไฟซิ ก็ใช้ได้นะเนี่ย อ่ะ หมุนไฟนิดนึง ประมาณนี้น่าจะโอเคกว่า ห้องต่อไปก็ไม่ได้อยู่ไกลที่ไหน ด้านหลังนี้นี่เองนะฮะ เป็นห้องที่อยู่ตรงทางเข้าประตูพอดี เราก็จะมาเริ่มทำพื้นต่อ ปูพื้นก่อนเลย สเวฟ แล้วก็ชะแวบโอเคเรียบร้อย เหลือ วางสิ่งของต่างๆ จัดไปงั้น โคมไฟก่อนเลย เขาบอกว่าต้องการโคมไฟที่มันเป็นเหลี่ยมๆ นี่แบบนี้ มีสีใหม่ด้วยเหรอ อ่า สีเดิม สีเดิม สีขาวเหรอดีละ วางไว้ตรงกึ่งกลาง แล้วก็ตามมาด้วยถังขยะ มุมเก็บรองเท้ากับเสื้อผ้า เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า เออ มันดูไม่อึดอัดดี ต่อมาเราจะมาทำห้องนี้กัน ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ามันคือห้องอะไรกันแน่ มันโล่งมาหมดเลยจนแบบดูไม่ออกเลยว่ามันคือห้องอะไร แต่ยังไงก็ต้องเริ่มจากการปูพื้นก่อนนะ พื้นไม้ที่เขา request มา อยากได้โคมไฟแบบนี้ อ่ะ โคมไฟอันนี้ก็กระจายแสงได้ดี แต่ตัวโคมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ สีเขาขอเป็นสีขาวกับสีเทา อ่ะ จัดไปขาวกับเทา ไม่ค่อยจะต่างกันมากเลย ดูแล้วมันก็ทะมึนทะมึนเหมือนกัน รู้แล้วว่าอีห้องนี้มันคือห้องนอน เขา request เตียงมานะ อ่ะ จัดเตียงให้เขาหน่อย โอ้โห เตียงอะไรวะเนี่ย โคตรใหญ่เลย อ่ะ วางไป แล้วก็ชั้นวางของ เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่รู้ว่าต้องวางอะไรบ้าง อ่ะ ตู้เสื้อผ้า จัดไปครับ เข้ามุมนี้ไปแล้วกัน ไม่เอา ตู้เสื้อผ้ามันเป็นตู้ทึบต้องอยู่ในใน ไม่งั้นห้องมันจะดูแคบ อ่ะ โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ใกล้ๆกันเลย เข้ามุมนั้นไป แล้วก็เก้าอี้แบบเก่าๆ โต๊ะเครื่องแป้งมันดูเชยไปนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมฝรั่งเขาถึงชอบแนวนี้ อ่ะ มาจัดหัวเตียง สองข้างเลยซ้ายขวา อ้าว มันติดตู้นี่หว่า มันชิดตู้เกินไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องขยับหัวเตียงกับขยับเตียงมาทางนี้หน่อยละ อ่ะ มา ไล่กันมาเลย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนมันมีบอกให้จัดเตียงด้วย อ่ะ โอ้โห ปล่อยเตียงยับยุยี่มาต้องนาน แหม กด อี ก็จัดเตียงเลยทีเดียวจบเลย มาดูสิ ห้องสวยหรือยัง ขาวซีดมาเลย เขา request มาแบบนี้นะ เขาบอกว่าเขาต้องการสีขาวกับสีเทาเท่านั้น เราก็เลยจัดให้เขาไปอย่างนี้ เราเลือกสีตามใจชอบไม่ได้ ไม่งั้น มันต้องแฟนตาซีกว่านี้แน่นอน อ่ะ มีตะกร้าผ้า ชะแวบ อันสุดท้าย เสร็จ เรียบร้อย ห้องนอน เคลียร์ ไปดูห้องต่อไป ห้องนี้ก็จะเป็น มีห้องซาวน่าด้วยนะ อ๋อ มันมีพวกเมาส์อย่างนี้ก็แสดงว่าห้องนี้เป็นห้องน้ำ เออ บ้านนี้นี่มันแตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆนะ หลังอื่นนี่เขาจะมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ มีอะไรมาให้ทำให้เรารู้ว่าห้องไหนเป็นห้องไหน แต่กับบ้านนี้นี่คือแบบมันโล่งมาอย่างเดียวเลย มันก็ มีใบงานมีอะไรมาให้เราทำกันอะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ก่อนหรอกว่าห้องไหนมันไปห้องไหนบ้าง นอกจากจะจัดเรียงของไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นแล้วว่าเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้าง ถึงจะแบบอ๋อนี่ห้องน้ำนี่ห้องนอนห้องครัวอะไรอย่างงี้ มีทุบผนังด้วยฮะบ้านหลังนี้ อ่ะทุบไป รวมสองห้องเข้าด้วยกันห้องฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไร ก็น่าจะห้องน้ำเหมือนกันมั้งแต่เป็นห้องน้ำสองห้องอะไรอย่างงี้ก็รวมเป็นห้องเดียวไปประมาณนั้น อ่ะมีเครื่องซักผ้ามาก่อนเลยอันดับแรก เห็นมันมีเมาส์อยู่ก็เลยจัดให้ ตะปูลูกเบลเลอร์ เมื่อ part ก่อนๆนี้เราก็สงสัยนะว่าทำไมมันถึงจะต้องเปิดมาแล้วแบบเอาตัวล็อกออก เพราะว่าไอ้กลมๆข้างในเนี่ยถ้ามันโคกคากโคกคากระหว่างขนมันอาจจะพังได้นะเขาก็เลยต้องล็อกไว้ พอเวลาขนมาถึงที่แล้วถึงจะมาถอดออกให้มันหมุนได้ปกติ อ่านี่แบบนี้ เห็นไหมถอดน็อตตัวใหญ่ออกแล้วก็ปิดเข้าไป แวบ ห้องน้ำนี่ยังคงต้องทำอีกเยอะเลยนะ ห้องมันโคตรใหญ่ไม่พอมันยังจะมีห้องซาวน่าอีกต่างหาก และนี่ก็คืองานที่น่าเบื่อที่สุดนั่นคือการปูกระเบื้องผนัง มันต้องค่อยๆลำไทเก๊กแล้วก็แปะเข้าไปทีละแผ่น แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ถามจริงห้องใหญ่ขนาดนี้ ใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงจะเสร็จ อ่ะ สูตรเดิมตัดข้ามไปเลยละกัน มาหลังจากที่ทำผนังห้องน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมาปูกระเบื้องพื้นกันต่อนะครับ อ่า มาแล้ว จริงๆก็ยังไม่เสร็จอะนะ เหลืออีกฝั่งหนึ่ง ไอ้ที่เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นี่ครึ่งเดียวเอง อ่ะ มาปูกันยาวๆ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วทีเดียวเลยแล้วกัน มาเขาบอกว่าอยากได้ไฟดาวไลท์ฮะ แหมแสดงว่าเป็น เอฟ ซี Zenzozay แน่เลยเนี่ย ถึงรู้ใจ หรือไม่ก็นึกอะไรไม่ออกเหมือนกัน ก็เลยบอกดาวไลท์ไป เราติดตั้งทั้งหมด สี่ ดวงนะสำหรับห้องนี้ มันอาจจะเบี้ยวๆไปนิดนึงนะ เขาเรียกว่า abstract นะครับ สไตล์ธรรมชาติ มันจะไม่มีความสมมาตรอย่างเงี้ยแหละ เป็นเรื่องปกติ อ่ะ เดี๋ยวเรามาติดตั้งพวก installer ทั้งหลายแหล่ ซิงล้างมือสองอันเลยเว้ยเฮ้ย แล้วก็ต้องมีที่อาบน้ำ เป็นอ่างอาบน้ำ แหม สายซาวน่าก็ต้องแช่อ่าง ถึงจะสบายใจสบายตัว ตู้ shower ก็ต้องใช้อีกนะ โอ้โห บ้านนี้นี่เขาเอาจริงเอาจังเรื่องสุขภาพผิวมากเลยนะเนี่ย ห้องน้ำต้องมีทุกอย่าง โอ้โห โถส้วม ตอนแรกก็นึกว่าห้องน้ำรวม แต่โถส้วมวางเดียวๆอย่างนี้เลยเนี่ยนะ <laughs> แปลกตาดีว่ะ ลองนึกสภาพ คนหนึ่งกำลังแช่อ่างในน้ำ อีกคนหนึ่งกำลังอาบฝักบัว อีกสองคนกำลังล้างมือ คนสุดท้ายเดินเข้ามาถอดกางเกงนั่งขี้ โอ้โห จบเลยบรรยากาศเปลี่ยนทันทีเลยนะ ว่าจะอยู่กันยังไงวะห้องน้ำอย่างนี้ อ่ะ ชั้นวางของก็มาจัดไปฮะ ไม่เหลือที่ที่วางเลย อ๋อ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แหม ยังดีนะมีมุมตรงนี้อยู่ สองข้างจัดไป แล้วก็มีชั้นวางของด้วย เอาไว้วางแชมพูแชมพูอะไรพวกนี้นะ ไว้ตรงนี้ดีกว่า สองอันประกบกันไปเลย จบ อ่ะ ถังขยะด้วย บ้านนี้เขาปานี่เรื่องถังขยะเว้ยเฮ้ย อ่ะ ตรงนี้ เสร็จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับห้องนี้นะ โห เป็นห้องน้ำที่แบบเน้นโทนสีขาวทั้งห้องเลย มา เดี๋ยวห้องต่อไปที่จะมาทำกันก็จะเป็นห้องซาวน่านั่นเองนะ เริ่มจากการทำพื้นไม้ก่อนเลย อ่า จัดไป สวบ ตามมาด้วยการฉาบห้องรอบด้านให้มันกลายเป็นไม้ให้หมดนะ วัสดุจากธรรมชาติ แล้วก็วางเตาถ่านลงไป เอาไว้เพิ่มความร้อนในห้องนี้ ตามมาด้วยเก้าอี้ซาวน่า อ่า เป็นห้องซาวน่าก็ต้องมีเก้าอี้ซาวน่านะ ต้องใช้ทั้งหมด โอ้โห หลายตัวมาก ห้องแค่นี้มันจะพอไหมวะเนี่ย เอาปะโท ตายโหง เก้าอี้ยังวางได้ไม่ครบเลย อ่ะ งั้นย้ายเตามาไว้ตรงกลางเลย กลายเป็นผิงไฟแล้วจังหวะนี้ แล้วก็มาวางตรงนี้ต่อ ตัวนี้ก็ต้องใช้อีกนะ โอ้โห เก้าอี้แบบเข้ามุมไม่รู้จะไปวางตรงไหนแล้วเนี่ย เอาผิดสีอีก เวรกรรม อ่า สีนี้สีนี้ พอดีเป๊ะ ยัง ยังไม่จบอีก เอาย้ายเข้ามุมก็ได้ แล้วก็เพิ่มเก้าอี้ไปอีก เอา มา เอาแบบไม่เน้นสวยแล้ว เน้นอุบาทแล้วเนี่ย เป็นไงทีนี้ ยัง ยัง ยังต้องใช้อีกเหรอเนี่ย อ่า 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 เพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไป มันไม่มีที่จะวางแล้วครับพี่น้อง จะให้เพิ่มอะไรอีก ไหนจับข้างบนหรือไง อ้าว วางได้เฉย ปะโธ่ มันให้วางซ้อนกัน ไอเราก็ไม่รู้เรื่อง แหม อ่า อ่า ย้าย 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 มาวางซ้อนให้หมดเลยมา พอแล้ว ไม่เอาสวยแล้ว ไม่เน้นสวยแล้ว เน้นแบบให้มันครบพอแค่นั้นแหละ ขี้เกียจจัดแล้วนะ ปวดกระบาล จัดไปจัดมา อ่ะ ติดไฟห้องซาวน่า สองอัน อีกอันหนึ่งต้องอยู่ตรงนี้ มา เรียบร้อย อยากได้อะไรก็ อ่ะ จัดให้เลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าห้องนี้เราไม่เน้นสวยแล้ว เราเน้นแต่งแบบ เอาให้มันครบอะ ให้มันมีครบทุกอย่างตามที่เขา request มาแค่นั้นพอแล้ว โอ้ ผ้าขนหนูด้วย เรื่องมากดีแท้ สรุปอะไรเนี่ย เต็มห้อง บ้าไปแล้ว โอเค ก็ก็เสร็จแบบชุยๆอย่างนี้แล้วกัน งั้นห้องซาวน่าไม่นับเนาะ บ้านหลังนี้ ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อ อันนี้ห้องนอนเสร็จไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็ห้องครัว ทะลุมาตรงนี้เป็นห้องน้ำ มา ห้องนี้ยังไม่ได้ทำเลย ห้องอะไรไม่รู้ เริ่มด้วยผนังสีขาว แต่ฉี่สีม่วง แฮ่ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวเลย พื้นที่เขา request มาขอเป็นพื้นพรม แบบนี้ พื้นพรมสีน้ำตาลนะ โคมไฟก็เป็นแท่งเดียว เตียงนอนแบบนี้ห้องนอนแน่นอน มันคงไม่ใช่ห้องครัว ตู้เสื้อผ้าด้วย ยัดเข้าไป มุมนี้วางไว้ข้างๆเตียง ชะแวบ แล้วก็ตามมาด้วยโต๊ะวางของ อ่า สวยงาม มีเก้าอี้ด้วยหนึ่งตัว ตามที่เขา request ปิดท้ายด้วยตะกร้าผ้า ไว้มุมไหนดี มุมนี้ จบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปอย่างรวดเร็วสำหรับห้องนี้ เป็นห้องที่เน้นอยู่อาศัยนะ ไม่ได้เน้นแบบสวยงามอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อ เหลือห้องไหนอีกเนี่ย อืม ตรงนี้ตรงนี้ทางเข้า ห้องเล็กแบบนี้ก็ต้องเป็นห้องน้ำ อ่ะ มาทำห้องน้ำกันต่อ ห้องน้ำที่สองฮะนี้ เซรามิกครับ จัดไป ปูพื้นกระเบื้องก่อนเลย อ่างล้างมือ เอาเป็นแบบนี้บ้าง แบบเดิมเบื่อแล้ว แล้วก็ติดตั้งโถส้วม ชะแวบ ชะแวบ ติดเข้าไป เรียบร้อย เหลือปูกระเบื้อง อันนี้นี่งานหยาบเลย อ่ะ ติดไปยาวๆ ใช้เวลาเยอะ ห้องสุดท้ายก็เป็นโรงรถนะ โรงรถก็ไม่มีอะไรมาก เขาบอกมาว่าแค่เพ้นสีให้เป็นสีขาวกับสีเทาสลับกันแค่นั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มละเลงกันเลยดีกว่า ฝั่งนี้ก็จะให้มันเป็นสีขาว เอาเข้าสีขาวกับสีเทามันก็ดูกลืนกันนะ มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เรียบร้อยครับพี่น้อง จังหวะนี้ก็เสร็จสิ้น อ่ะ ขายทิ้ง เป็นห้องสีขาวกับสีเทาลงรถนะ ตอนนี้ก็ถือว่าดำเนินงานมาได้เสร็จสิ้นหมดทั้งบ้านแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาชมบ้านกันอีกสักรอบนึงแล้วกัน ก่อนที่จะปิดจ็อบนะครับ เริ่มจากทางเข้าเป็นโรงรถ เปิดเข้ามาในห้องนี้ มีห้องน้ำอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวก่อน ลืมขายถังสีทิ้ง อ่ะ ขายทิ้งไว้ก่อน อันนี้ด้วยกระบงกระเบื้อง ห้องน้ำ อันนี้ห้องนั่งเล่น โซนห้องนั่งเล่น ขายสีทิ้งให้หมด ถัดจากห้องนอนมาก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้องซาวน่า ห้องซาวน่าไม่ต้องไปดูนะ อายเขา โอ้โห ประตูกระจกด้วยโคตรโหด เป็นห้องน้ำที่แบบโคตรพับปิก อันนี้ก็เป็นห้องครัว มาตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่น ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนสำหรับลูกชาย ห้องเล็กๆ อ่ะ โอเค มา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องเล็ก ห้องน้ำเล็กเสร็จปุ๊บ ถัดไปห้องสุดท้าย มันก็คือโรงรถนั่นเอง ห้องสุดท้ายที่เราทำกัน จบแล้วนะฮะ บ้านหลังนี้ เราทำตั้งแต่มันยังไม่มีอะไรเลย จนกระทั่งมันมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอำนวยความสะดวกแล้ว ที่เหลือก็ให้เจ้าบ้านไปตกแต่งเองแล้วกันเนาะ แต่เจ้าบ้านคงเน้นแบบใช้งานแหละ ทีนี้เราก็สำเร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวคงได้รับเงินแล้วก็กลับบ้าน เอาเป็นว่าลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe กับกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็สัญญากันนิดนึงว่าดูจบแล้วช่วยกันแชร์สักหน่อยแล้วกันนะ เรียกเพื่อนๆมาสนุกด้วยกันนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ลาทุกคนกันไปก่อนครับผม